สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Eoirndaime Channel นะครับ วันนี้เว้ยผมมีแผนการดีๆมาแกล้งเอิร์นอีกแล้วผมจะซื้อของกินมายั่วให้เอิร์นกินเพราะว่าคลิปเนี้ย มันแกล้งผมไงผมเพิ่งไปดัดฟันมาแล้วทีนี้ผมก็กินอะไรแทบไม่ได้และตอนนี้ผมกินได้แล้ว <laughs> แต่ก็ยังกินไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้เพิ่งถอนฟันมา <laughs> จะแกล้งเขาแต่เหมือนกับว่าเราแกล้งตัวเองด้วย <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรให้เอิร์นกินดีวะกินอะไรกินยั่วๆดีวะอ๋อผมลืมไปผมมีแอปนี้ไว้ตามมา มีคนมาแย่งที่นั่งอ่ะ โอ้นั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วย ผมมีแอปหนึ่งเว้ยทุกคน Litmatch ทำไมผมใช้แอปนี้เหรอผมจะใช้แอปนี้แหละในการโทรสุ่มเพื่อนที่จะมาหาคำตอบว่าเราจะซื้ออะไรดีภายในแอปเนี้ยมีการแบบว่าสุ่มแชทโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นใครแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราคือใครคือต่างฝ่ายต่างก็ไม่รู้กันมีสุ่มแชท3นาทีแล้วก็โทรได้7นาทีนะครับเมื่อทั้งสองฝ่ายแบบว่าไม่รู้จักกันและกันใช่ไหมแต่ถ้าเรามากดหัวใจเราก็จะได้รู้ว่าเขาคือใครและเราก็คือใครเห็นหน้าโปรไฟล์เห็นทุกอย่างในโปรไฟล์นั้นแต่ถ้าเราไม่ได้ add คนนั้นไปนะหรือว่ากดหัวใจไปอะแชทนั้นอะหรือว่าสายที่เราโทรไปอะก็จะไม่มีประวัติเลยก็จะหายไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับได้ยินไหมครับได้ยินใช่ไหมครับ
บ ได้ยินครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
อ๋อครับพี่ครับผมมีคำถามมาถามพี่
ว่าไง
คือเย็นนี้ผมไม่รู้จะซื้ออะไรให้สีภรรยากินดีผมก็คิดว่าผมเลยมาถามพี่พี่ว่าเอาเมนูอะไรดี
เอาเมนูผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเหรอครับมันกินทุกวันแล้วว่าผมเบื่อ
ใช่ ไข่เจียว
โอ้ยไข่เจียวเลยเหรอเอาแบบเด็ดๆกว่านี้ได้ไหมพี่ขอเด็ดๆเลย
ใช่ อ่า ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
อืม
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
แค่เนี้ย
ใช่ครับแค่นี้แหละ
โอเค
<laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> พี่เขาบอกเพิ่งโทรมาแค่เนี้ย <laughs> โอเคได้อย่างหนึ่งแล้วคือต้มเล้งนะทุกคนมาต่อเดี๋ยวเราตอนนี้ก็กำลังหาแมทเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาคือใครแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าผมคือใครเหมือนกันบอลไหนผมก็ไม่รู้บอลไหนมีหลายบอลเลยเพื่อนก็มีชื่อบอลเยอะแยะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
โอ้ยสีห้องยังก่อน
สวัสดีครับเอ้า เขาตัดสายผมเลยอ่ะคืออะไรวะผมพูดไม่ดีตรงไหนอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ก็พิมพ์เบาๆดิ
รักลุงไหมฮะ ทำไมลุงไม่ผิดลุงผิดตรงไหนฮะลุงทำอะไรผิด เฮ้ยใจเย็นเลยน้องเอ็งชื่ออะไรอ่ะเอ็งชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร ชื่อบีมทำไม
เฮ้ยนักเลงวะ อยู่แถวไหนวะเนี่ยแถวไหนวะ
ชื่ออะไร
ชื่อคิวครับ
มีแฟนยัง
มีผัวแล้วครับ
มีแฟนชื่ออะไร
มีแฟนชื่อบีมครับ
ชื่อเอิญใช่ไหม
เออไหนมีชื่อบีมแฟนพี่ชื่อบีม
เขาชื่ออะไร
นายพงศกรหำแดง
แดง
<laughs> เฮ้ยพี่ถามเลยหน่อยดิ
พี่คิวอ่ะ
พี่ถามหน่อย ถามหน่อยดิอยากกินอะไรอ่ะเย็นนี้กินอะไรดี
พิซซ่า
พิซซ่าเลยเหรอโอ้โธ่
ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ชื่อคิวครับ
พี่คิวเหรอ ใช่
คิวไหนอ่ะ
ไม่ใช่พี่เอิร์นอ่ะ
เอิร์นไหนอีกทีเนี้ยไม่รู้จัก
แล้วในแม่อ่ะ
เอิร์นไหนวะไม่ดังอ่ะไม่รู้จักเลย ไม่ดังพอไม่รู้จักหรอกเอาอยู่แถวไหนเดี๋ยวไปหาแล้วเนี่ย
อยู่สระบุรี
สระบุรีโอใกล้บ้านเลยเดี๋ยวไปหาแล้วตอนเนี้ยเอาป่ะ
เออโอเคโอเค
เฮ้ย
อยากเจอตัวจริง
ใครตัวจริงวะฮะ
พี่คิว
<laughs>
มีแฟนชื่อเอิญ
เออจำได้ไงจำได้ไง
มีช่องยูทูบไหม
จำได้ไง
มียูทูบไหม
หมีเออได้ไม่ไงไปดูตัวเองใน YouTube นะไอหำแดง เข้าใจไหมหำแดงโอเคแค่นี้แหละโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับไอหำแดง
ครับครับ แล้วโทรมาใหม่นะ
ครับไอหำแดงได้ครับไอหำแดง
ไป
<laughs> สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องคิวครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ18ครับ
เสียงน่ารัก
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟค่ะ
ยิบอายุเท่าไหร่ครับ
ให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
โอ้ น่าจะ21ครับ
22
22อ๋อครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังคุยอยู่ครับ
ก็รู้ อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแฟนครับอ๋อไม่ใช่ครับไม่อยู่กับแฟนอยู่คนเดียวครับ
แหมไม่เนียนไม่เนียน
พี่ครับผมถามหน่อยเย็นนี้ผมไม่รู้ผมจะกินอะไรดี
แล้ว
ผมกินพี่ได้ไหมครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
เฉียบเฉียบ
คืออะไร
เฉียบครับเฉียบหยอกหยอกผมถามว่ากินข้าวอะไรดี
อ๋อ
กินอะไรดีครับผมคิดไม่ออกเลย
อยากกินอะไรประมาณไหนอ่ะ
เอาแบบว่ามันน่าอร่อยที่สุดแหละ
ชอบกินอะไรนะ
เอาก็ให้ถามให้พูดมาแล้วเนี่ย
ก็อยากรู้ไงว่าชอบกินประมาณไหน
ผมให้พี่พูด เอาอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยผมตามใจพี่
ส้มตำ
ส้มตำโอเคส้มตำอะไรครับ
อืม
เอาเร็วๆดิหิวข้าวจะเคอร์ฟิวแล้ว
อื
เร็วๆจะเคอร์ฟิวแล้ว เอาทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
ตำไทย
อะไรตำไทยตำไทยเอาปูปลาร้าดีกว่าผมไม่ชอบตำไทย
ตำไทย อะไร อ่ะฮะตำปูปลาร้าไป
เออให้มันได้อย่างนี้ดีวะ
อ่ะแล้วถามทำไมเนี่ย
เอาก็แค่นี้แหละจบแล้ว
คืออะไร
ใช่ครับผมโทรมาแค่นี้แหละครับ
โทรถามว่าจะกินข้าวกับอะไรเนี่ยนะ
ครับผมคิดไม่ออกไง
เดี๋ยวใช้สูตรนี้บ้างละ
โอเคครับขอบคุณมากครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็มีเมนู อะไรวะเล้งคนแรกคนต่อมาได้พิซซ่าพี่กิฟได้ส้มตำโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย นี่ทุกคนครับผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่คืออาหาร ที่คนแนะนำมาให้เราซื้อนี่คือมีพิซซ่าของน้อง คำแดง <laughs> แล้วก็อัน เล้งกับส้มตำจะไม่มีครับเพราะว่าเคอร์ฟิวร้านปิดหมดแล้วผมก็เลยซื้อสเต็กมาแทนเล้งส่วนอันนี้ก็เป็นยำกับเฟรนช์ฟรายมาแทนส้มตำนะครับคือก็เป็นของโปรดเอิญเหมือนกันเป็นยำกับส้มตำนี่คือของโปรดเอิญมากคือตอนนี้เอิญมันก็นอนป่วยได้ 2-3 วันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีผมก็เลยคิดซะว่ากินยั่วซะเลยดีกว่ามันจะได้ตื่นตื่นทีนี้ก็จะหายแล้วทีนี้ดีกว่าผมมาให้ซื้อกินยงกินยากว่าจะหายไม่หายง่ายหรอกเอิร์นไดเม่เนี่ยต้องเห็นของกินหรือว่าอาจจะเป็นเงินก็ได้อย่างเงี้ยหายเร็วแน่นอนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปยั่วเอิร์นกันไป เดี๋ยวเราโดนโทรก่อนทุกคนไป งอ โคตรน่ากินนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินพิซซ่าในยามดึกไม่รู้ว่าจะอ้วนหรือไม่ ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูซิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกันนะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำจิ้มของสเต็กก่อนนะครับใส่น้ำจิ้ม
คิวมากินทำไมในห้องอ่ะ
โอ้ครับ
มากินทำไมในห้อง
เขาถ่ายรายการอยู่ก็แบบถ่ายเขากินข้างนอกแล้วเขามันร้อนเขาก็เลยมากินข้างในเปลี่ยนบรรยากาศไง นี่ทุกคนดู
เดี๋ยวเขาปิดแอร์ก็ได้
สเต็ก เขาร้อนเขาก็บอกอยู่ว่ามากินข้างในได้แอร์นี่ทุกคนดู สเต็ก เน้นๆเลยทุกคนดู อร่อยสุดๆไปเลย
ออกไปที่รักที่รักก็รู้
สเต็ก ไม่เท่าไหร่นะดูยำทุกคนดูยำนี่ ดู
ที่รัก ออกไป ที่รักก็รู้ว่าเขาไม่สบายอ่ะ
ดูหอยดูหอย ว้าว
ที่รักก็รู้ว่าเขาไม่สบายอ่ะเธอก็ต้องไม่กวนเขาดิ
ยำนี่โคตรอร่อยอ่ะ
คิวออกไป หนูก็บอกให้ออกไปไง
นี่ เป็นไฟ
เธอนิสัยไม่ดีเลยเขานอนอ่ะเธอไม่มีความเกรงใจเขาเลยเธอก็น่าจะรู้ว่าเขาปวดหัวไม่สบายอยู่เธอก็ควรให้เขาพักผ่อนแต่เธอก็ยังมากินแล้ว
อะไร
ยั่วเขาแบบเนี้ย
คนไม่สบายแต่แบบบ่นได้ด้วยไงได้ไงอ่ะอันนี้ที่ไหนอ่ะโหพิซซ่าน่ากินมากเลยอ่ะอู้ อู
เธออย่าทำแบบนี้ได้ไหมอย่าทำแบบ
้ ยืดยืดเลยอ่ะ โอ้
อืมอืม
ป้า
อืม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่สนไปกิน พักเล็บ
ไม่ลาออกไป งั้นปิดแอร์นะปิดแอร์นะคิว
ไอ้เดี๋ยวเขาทำหลายรายการอยู่จะมันโวยวายเลยเนี่ยทุกคนดูสเต็ก
รายการอะไรฮะกูถามมึงหน่อยรายการอะไร
รายการพ่อบ้านเข้าครัวเขาจะมาสาธิตกัน
เข้าครัวเธอก็ไปห้องครัวดิคิว
นี่นะครับผมจะมาสาธิตการกิน เฮ้ยอย่าเปิดแอร์มันร้อน เอา ไม่สบายแล้วจะมาโวยวายอะไรเนี่ย
โอ้โห
เตก็นอนไปสิ
ก็เธอไม่ให้เขาพักผ่อนเลยอ่ะ
เอาก็พักผ่อนไปสิก็เขาอยากกินข้างในเนี้ย
อย่าทำแบบนี้ได้ไหม
ทุกคนดูสเต็กนะครับผมกินหมดเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันว่าผมจะเพิ่มมากี่แคล ดูสเต็ก
มันคืออะไรบ้างถามหน่อยซื้ออะไรมากิน
นี่ไงเขาพอบ้านเข้าครัวเขาซื้อสเต็กแล้วก็ยำแล้วก็มีพิซซ่าโอ้ยว้าวดูสเต็กสิโอ้ทุกคนดู ดูชิมนะ ดูทุกคนดู ว้าว
ไม่กินหรอก
โอ้ ไม่กินหรอก
ไม่สบายกินไม่ได้
โอเคไม่กินไม่เป็นไรนะครับพ่อบ้านเขาว่าเขาครัวเขาใจดีนะครับเขาแบ่งทุกคนนะครับแต่เขาไม่กินก็โอเคไม่เป็นไรดู
ไม่มีคนดูแลอ่ะแล้วก็เธอไม่ดูแลเขาแต่เธอก็ยังมากินอวดเขาอีกอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ดู
ไม่เป็นห่วงกันเลยใช่ไหมอ่ะ
เขาอวดอะไร ก็เขาไม่ได้อวดเขามาถ่ายรายการเนี่ย
ไม่เธอเขาก็บอกว่าเขาเปิดแอร์
เปิดแอร์ก็เปิดแอร์เขาร้อน
เธอก็ต้องออกไปข้างนอกแต่เธอมาอยู่ในห้องเธอเอานิสัยเดิมๆมาทำอีกแล้ว
ไม่เขาร้อน เขาร้อน
เมื่อก่อนเขาก็เข้าใจ เขาคิดว่าตัวเองแกล้งเขาแต่นี่เธอมาถ่ายรายการอะไรเขาไม่สบายเดี๋ยวนี้เธอจะต้องคิดหน่อยนิดนึงคิดบ้างสิ
อะไรเนี่ยคนไม่สบายบ่นจังเลย โอ้ทุกคนดูกุ้งดิ ว้าว กุ้งเบลเลอร์ให้ตายสิ
<laughs> อย่า
โอ้กุ้งมันช่างใหญ่เลยดูน้ำลายไหลทุกคนดูกุ้งสิ กุ้งอร่อยนะเนี่ยที่รักลองชิมดูไหม
รักชอบเอานิสัยเดิมๆมาทำอีกแล้วอ่ะ
เอาชิมดูชิมดู
ก็บอกไม่กินถึงจะตัวใหญ่น่ากินอร่อยแค่ไหนก็ไม่กินหรอกไม่สบาย
โอ้โห มากินด้วยกันมากินด้วยกันมาเรามากินด้วยกัน
ไม่กิน
แน่ใจแน่ใจว่าไม่กิน
เออ
ไหนไหนไหนกินไหมวิเต็งกุ้งตัวใหญ่นะ
อุ้ยเธอ อันนี้ที่นอน
ดูกุ้งตัวใหญ่นะ
ห้ามกินบนที่นอน
กุ้งตัวใหญ่นะ อะไร อะไรบอกว่าไม่หิวบอกว่าไม่หิวไม่กิน
ห้ามกินบน
ไม่สบายไม่สบายโอเคนอนนอนต่อไปนอนต่อไปอ่ะนอนลงนอนลงนอนนอน อะไร
มันเด้งดึงขึ้นมาเอง
มันได้ถึงขึ้นมาเองไหนเราใหม่ เอ้า ขึ้นมาได้ยังไง อะไร
หนูเริ่มหายดีแล้ว
โอ้เริ่มหายดีแล้วเหรอเมื่อกี้ยังนอนซม
นี่แล้วเวลาลองจับตัวเขาดู
ไม่สบายโอ้ไหนไหนอู้ร้อนจีเลยโอ้นอนต่อ
อยากกินยำอ่ะ
อะไรยำอะไรเขากินคนเดียวเขาถ่ายรายการที่รัก
ถ่ายเสร็จแล้วขอกินได้ไหมอ่ะ
อะไรรายการเขากินคนเดียวพ่อบ้านเข้าครัว
เข้าครัวมึงก็ไปกินในครัวดิ
ก็แบบกินในนี้มันได้อรรถรสดีนะ หมด
ที่รักที่รัก
อุ้ยดูหอยดูหอยดูหอย
ที่รักขอร้องขอคำหนึ่งก็ดีที่รัก น้ำลายแตกหมดแล้วเนี่ย
ไหนไหนดูน้ำตาแตกขึ้นไหน เย้
ที่รัก
เก็บพ่อบ้านเข้าครัว อะไร
โอ้น่ะเห็นไหมเดินยังเดินไม่ไหวเลย
อะไรเดินไม่ไหวเอาเดินไม่ไหวก็ไปนอน ก็มาทำไม
แต่อยากกินอ่ะไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วกินแต่ข้าวต้ม นี่
เอ้ยอะไรอะไร ใครให้กินบอกว่าไม่สบายคือไม่ให้กินไปหนีหนี
ที่รักถ้าเป็นแบบนี้เธอก็ใจร้าย อย่าใจร้ายอย่าใจร้ายกับแฟน รอวันนี้มานานแสนนานเมื่อไหร่เขาจะหายไข้นะ
โอ้ยหายแล้วหายแล้วมาพอแล้วพอแล้ว แล้วบอกเป็นไข้แล้วกินได้ยังไง
อร่อยจังเลยที่รัก
โอ้อร่อยจังเลย
มาดูร้านไหนเนี่ยอร่อยเลยเธอกุ้งใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ดู กินไม่ได้
อร่อย
โอ้
โอเค อร่อยดีนะ
กินคนเดียวเลยทีนี้ไม่แบ่งกูด้วย ที่รัก เอ๊ะแบ่งเขากินบ้างดิป้อนป้อนกินหน่อยป้อนกินหน่อยป้อนกินหน่อยครับป้อนกินหน่อยป้อนกินหน่อย ป้อนกินบ้าง
อร่อยมาก
เฮ้ย เขาซื้อมาถ่ายรายการของเขา
พักรายการก่อนขอกินก่อน
มาพักอะไรอ่ะถ้าพักก็หมดแล้วแต่ตอนเนี้ย
แคน
ตายแล้วมึงอะตายไป
พอแล้วกูพูดจริงๆพอแล้ว
ตายแล้วมึง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมึงตายตาย
น้ำกับแก้ว เร็ว เร็วเร็ว อร่อยมากทุกคน
มาแล้ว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  รีบทีรีบที
พอพอพอ เร็ว
กินดิ เอาลุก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 ขึ้นลุกขึ้นไปมานอนแล้วถึงเวลานอนแล้วไปลุก ไปนอน ถึงเวลานอนแล้ว ลุกไปนอนดีๆไปถึงเวลานอนแล้วไปนอนแต้มนอนแต้ม
ปลาหมึก ปลาหมึก
นอนแต้มนอนแต้ม ไปถึงเวลานอนแล้วครับไปนอนนะ พักผ่อนได้แล้วกินยาล้างอาหารแล้วกินอาหารเสร็จเรียบร้อย นอน นอนยำเนี่ยวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะบอกอะไรกันให้นะส่วนประกอบของเนี้ยมีวุ้นเส้นดูกินให้ดู
ไม่เอาแล้ว โกรธแล้วจริงๆโกรธจริงๆที่รัก
แล้วไม่ใช่มีเส้นนะมีหอยด้วยดู
ที่รักอย่าแกล้งคนป่วยได้ไหม
คนป่วยก็นอนไปสิ
ที่รักอย่าทำแล้วคืออย่าทำเขาปวดหัว
นอนไปเลย นอนแต้มนอนแต้ม ตาฝันดีนะครับ
ที่รักเขาที่รักไม่อยากให้เขาเห็นนะที่รักเขาออกไปข้างนอกดิ ทำไมชอบแกล้งอ่ะ
โอ้ไป ไปกินกันมาไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง หายแล้วเหรอ หายแล้วเดินได้อย่างเงี้ย
ยังไม่เดิน
เอาเลย
ใหญ่จังเลย
นี่ทุกคน
รายการอะไรนะ
รายการพ่อบ้านเข้าครัว
วันนี้เราจะพามากินนะคะเป็นรายการแม่บ้านเข้าครัวนั่นเองค่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าครัวอะไรทีนี้
ทำไมมันอร่อยแบบนี้เธอไปซื้อมาอยู่ได้ปะ เขาต้องซื้อมาเยอะๆอยู่
หายแล้วมั้งเนี่ยกินขนาดเนี้ย หายยัง
ยังไม่หายเลยอ่ะ
ไปขึ้นที่นอนต่อ
หายแล้ว
หายแล้วไปคนป่วยอย่ากินเยอะเดี๋ยวก็ไม่สบายอีกไป
โอ้ยอยากกินคิว
นอนดี
คิวขอกินหน่อยได้ไหม
นอนดี นอนดี เอา นอนดีเอาหลับตาหลับตา
กูเพิ่งลงไปเมื่อกี้ก็เอากูขึ้นมา ใจร้ายแฟนแบบนี้แฟนใจร้าย คอยดูเถอะยังไม่มีใครรักคิวแล้ว
ไม่มีกินแล้วคิวด้วย ตามมาทำไม
เห็นไหมอดกินเลยอย่า อย่า อย่าบอกอะไรก็มึงอย่า
หกหมดแล้ว
โอ้ ก็บอกว่าเขาจะถือไง คิว
อะไร
ไม่เป็นไรเชื้อโรคยังไม่เห็น
โอ้โหฉันเรายังไม่เห็นอีก มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอเราอะ ดูกินเยอะหมาอีกทีนี้
ที่รักไม่มีส้มตำให้หนูเลยเหรอหมาก็รู้ว่าหนูชอบส้มตำ
อะไรส้มตำอะไรส้มตำไม่มีมันเคอร์ฟิวหมดแล้วปิดแล้ว
ที่รักซื้อมาให้เขากินเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ฮะ ซื้อมาให้หนูเหรอ
ก็เขาอยากให้เธอหายไง
อยากให้เขาหาย
หายแล้วเนี่ย
ยังเลย
โหนี่คือยังไม่หายถ้าหายจะขนาดไหนเนี่ย
ยังไม่หายอ่ะ
ไปนอน
หายก็ได้ ขอกินได้ไหมอ่ะ
กินไปกินไป ดูมันกิน เอากินให้หมดนะ กินไม่หมดนะจะปรับเงินเลย
กินหมดเลย
โอ้
พูดฟันธงว่ากินหมด
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็หายแล้วเป็นไข้เจอของกินเข้าไปหายเลย
ฮะ
หายเลยไหม
ยัง
ยังไม่หายพอแล้ว
อุ้ยคิวอย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
เอาแล้วบอกยังไม่หายหายยัง
เลิกแกล้งได้ไหม
หายยังหายยัง
หายก็ได้
แค่นั้นแหละ หายแล้ว